ก็ กราบสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้นะครับก็สามารถเล่นสล็อต นะครับ เป็นแอปปั่นสล็อตนะครับ ก็มีหลายค่ายหลายเกมด้วยกันนะครับ ณ ตอนนี้นะครับก็ มีกิจกรรมใหม่มา ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นคนที่เล่น เบ็ดเพียง ยี่สิบสี่ บาทนะครับ แต่ แต่ถอนไป สองแสน ฝ่านะครับ นี่ก็จะมีบอกนะครับ ใครที่เล่น ได้เล่นแตกนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมใหม่นะครับ ที่เข้ามาในแอปเรานะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเข้ามาปั่นเข้ามาเล่นกันได้นะครับ สมัครง่ายๆครับ แค่ใช้เบอร์โทรนะครับ ก็จะมีหลายค่ายหลายเกมให้เลือกเล่นสบายนะครับสำหรับท่านที่ชอบเล่นแนวนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นเกมใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ ค่าย พี จี นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำแอปประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้วันวันละครั้งนะครับ ก็ เมื่ออัพเป็น ระดับ วี ไอ พี แล้วนะครับ เมื่อท่านเติมเงินท่านก็จะมากดตรงนี้ได้ทุกวันนะครับ ก็จะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ